ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธรัตนะ คุณพระธรรมรัตนะ คุณพระสังฆรัตนะ ขอโอกาส จากพระเถรานุเถระ และคณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ เจริญสุขเจริญพร มาถึงบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่าน วันนี้ เนื่องในวาระ เป็นวัน ใกล้วันวิสาขบูชาแล้ว ซึ่งวันวิสาขบูชาในปีนี้ ตรงกับวันที่ 6 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่ง เรียกว่าเป็นวัน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญและยิ่งใหญ่วันหนึ่ง ในทางพระพุทธศาสนา เรียกว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติ วันตรัสรู้ และวันเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยปกติสาธุชนทั้งหลายเนื่องในวันวิสาขบูชา ก็จะออกบวชกันถือศีลกันเป็นจำนวนมาก มีการไปตักบาตรทำบุญ แล้วก็มีการ สร้างบำเพ็ญกุศลด้วยประการต่างๆเป็นจำนวนมากในทุกๆปี แต่เนื่องในวาระปีนี้ เป็นปีที่มีโคโรนาไวรัส โควิด -19 เข้ามา เรียกว่าเข้ามาทำให้ประชาชนคนทั้งหลายจะไปประชุม กันเป็นจำนวนมากนั้นก็ ท่านก็ สั่งให้งดเว้นไว้ เมื่อเป็นดังนั้นในวันวิสาขบูชาถ้าพูดว่า เราก็ไม่สามารถจะไปบวช ไปบำเพ็ญธรรม ที่วัดกันได้ เราก็น้อมจิตตั้งใจที่จะบวชบำเพ็ญธรรมกันที่ในบ้านนั่นแหละ หรือในสถานที่ใดที่เป็นที่สงบสงัดอันใดอันหนึ่งก็ตาม เราก็น้อมจิตตั้งใจในการสรรสร้างบุญกุศลของเรา ด้วยการสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมจิตใจของเราให้ห่างไกลจากอกุศลคือบาป ถ้าเราสามารถสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมจิตใจของเราให้ห่างไกลจากอกุศลคือบาปได้แล้ว นั่นเรียกว่าทุกโทษเวรภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นใหม่นั้นไม่มีนะ คนเราจะทำบุญสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา เรียกว่าปัด เพศภัยพิบัติต่างๆให้หมดไปสิ้นไปออกจากกายวาจาจิตใจของเราได้นั้น เราอย่าไปอาศัยแต่ของขลัง เครื่องราง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ได้ เราต้องขจัดปัดเป่าด้วยการมีสติสังวร ดู ที่กาย ดูที่วาจา ดูที่จิตที่ใจของเรานั่นแหละว่าให้ห่างไกลจากบาปคืออกุศล ถ้าห่างไกลจากบาปคืออกุศลได้แล้ว บาปไม่เกิดที่กาย บาปไม่เกิดที่วาจา บาปไม่เกิดที่ใจ เมื่อบาปไม่เกิดช่องทาง ของทุกโทษเวรภัยต่างๆ ที่จะมาเกิดที่กายวาจากับใจนี้ มันก็จะลดหมดไปเป็นลำดับนั่นแหละ บาปเก่าเวรเก่าก็ลดหมดไปส่วนบาปใหม่ไม่เสริมเติมต่อขึ้นมา ก็เหมือนกับว่าเราเป็นหนี้อยู่สักเท่านี้เท่านี้ เราใช้ไปทุกวันทุกวันแต่หนี้ใหม่ เราไม่ก่อ เมื่อหนี้ใหม่เราไม่ก่อไม่พอกพูนซึ่งหนี้ใหม่ ก็เป็นว่าเราก็สามารถชดใช้หนี้เก่านั้นหมดสิ้นไปแล้วหนี้เก่าไม่มีก็เป็นผู้ปลดหนี้ได้ หนี้กรรมหนี้เวรก็เหมือนกัน การที่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนั้น ก็ได้พินิจพิจารณาแล้วนะ พอทราบเหมือนกันว่าเกิดมาจาก กรรมนำแต่งอะไร แต่นั่นแหละ เมื่อมันเกิดไปแล้วจะไปแก้ที่กรรมที่ทำไปก่อนนั้นไม่ได้ เราก็แก้โดยวิธีการทำบุญทำกุศลสร้างบารมีด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง ในวันวิสาขบูชานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่เป็นดาบสออกบวชแล้ว บำเพ็ญเพียรไปตามลำดับตามลำดับตามลำดับ ลองผิดลองถูกอยู่ถึง6 ปีด้วยกัน กว่าจะมา รู้ได้ว่าต้องเดินทางมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง ทางสายกลางก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ถ้าเราว่าความเห็นชอบมันต่างยังไงดียังไง ก็ว่ามิจฉาทิฏฐิคือความเห็นชั่วล่ะ อย่างนี้เป็นต้น สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ตรงกันข้ามล่ะ ก็มิจฉาสังกัปปะคือความดำริชั่วอย่างนี้ สัมมาวาจา มีวาจาที่ชอบ ถ้าตรงกันข้ามก็มิจฉาวาจาเป็นวาจาที่ชั่วที่เลว สัมมากัมมันตะ มีการงานอันชอบ ถ้ามิจฉากัมมันตะก็มีการงานอันชั่วอันเลว สัมมาชีวะ การเลี้ยงชีพที่ชอบ ถ้าตรงข้ามก็มิจฉาชีวะ การเลี้ยงชีพที่ผิดที่เลวที่ชั่ว สัมมาวายามะความภาคเพียรที่ชอบ ภาคเพียรในการละบาป ทำบุญ ไม่ให้บาปเกิดจากกายวาจาใจ ละบาปที่มันเกิดขึ้นในกายวาจาใจออกไปทำบุญกุศลอยู่เนืองๆแล้วก็รักษาบุญความดีของตนนั้นเอาไว้เนี่ย ถ้า เป็น สัมมาวายามะ ก็เป็นของที่ถูกต้องดีงามแต่ถ้าเป็นมิจฉาวายามะ ก็ความเพียรในทางที่ชั่วที่เลวอย่างนี้ สัมมาสติ ระลึกแต่ในสิ่งที่ชอบ เมื่อระลึกแต่ในสิ่งที่ชอบที่ดีเรียกว่าสัมมาสติแต่ถ้ามิจฉาสติ ก็ระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่ชั่วที่เลวอยู่เนืองๆสัมมาสมาธิ จิตใจตั้งมั่นในเรื่องดี จิตใจตั้งมั่นในการทำคุณงามความดีไม่หยุดไม่เลิก ไม่ท้อนะ ในปัจจุบันคนเรานะทำคุณงามความดีไว้เยอะๆบางครั้งก็บ่นว่าความดีไม่ช่วยบ้างบุญไม่ช่วยบ้าง อะไรก็ไม่มาส่งผลบ้างอย่างนี้เป็นต้น เรากลับลืมไปว่าโลกของมนุษย์ เป็นโลกที่มีทุกข์กับสุข เป็นโลกที่มีบุญกับบาป เป็นโลกที่มีดีกับชั่ว เป็นโลกที่มี สรรเสริญกับนินทา เป็นโลกที่มีลาภ กับความเสื่อมลาภ ยศกับความเสื่อมยศ เป็นโลกที่มีนินทากับสรรเสริญเป็นโลกที่มีความสุขกับความทุกข์เนี่ย เราลืมนึกไปว่าโลกมันเป็นโลกธรรมครอบงำอยู่ทั้งคนดี คนไม่ดีก็ต้องตกอยู่ใต้เงาของโลกด้วยกัน เมื่อเป็นอย่างนั้นเวลาโลกมันแปรปรวน คนดีก็ต้องโดนความแปรปรวนของโลกเพราะว่า โลกเขาเป็นอย่างนี้คนมาเกิดในโลกก็ต้องรับ เรื่องแบบนี้ถ้าเรา ไม่ยอมรับความทุกข์ใจมันเกิดก่อนทุกข์กาย อย่างการเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ เราต้องยอมรับว่าคนในบ้านเราเนี่ย เกือบยังไม่มีใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บแบบนั้นเลย เจ็บทางกายยังไม่มีนะ แต่เจ็บทางใจเนี่ยเป็นกันเกือบทั่วประเทศแล้ว เสพข่าวบริโภคข่าว กันมากก็เกิดความวิตกเกิดความกังวล เกิดความเศร้าสลดเกิดความหมดอะไรแต่อยากอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรามาน้อม ระลึกถึงพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ให้เรารู้จักเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งเป็นเวลา หลายปีผ่านมาเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีว่าครั้งนี้แหละ คนที่อยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วได้นานหลายปีเนี่ย เป็นเอกเลย อยู่สุขสบาย อยู่ไม่ลำบาก แต่บุคคลที่วิ่งเต้นเอาใหญ่เอาโตกลับกลายเป็นว่าต้องทุกข์ยากลำบากสูญเสียอย่างมากมาย เมื่อเป็นดังนั้นก็ให้เรา มีสัมมาสมาธิ จิตใจตั้งมั่นทำต่อไป โลกนี้ มันไม่สีวิไลเท่าที่ควรดอก แต่นั่นแหละ ก็อยู่อาศัยบำเพ็ญบารมีไปได้ตามควรแก่การ แต่ถ้าเป็นมิจฉาสติแล้วมิจฉาสมาธิแล้วเนี่ย เป็นมิจฉาสมาธิก็กลับหมกมุ่นในเรื่อง ที่มันเลวมันร้าย เมื่อหมกมุ่นอยู่ฝักใฝ่อยู่กับเรื่องที่มันเลวมันร้าย ชีวิตก็จะมีแต่ พังพินาศไปเป็นลำดับอย่างนั้น และในวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพินิจพิจารณาเห็น มัชฌิมาปฏิปทาคืออริยมรรคมีองค์8แล้ว มาประพฤติปฏิบัติจนเกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดวิมุตติญาณทัศนะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาแล้วมาสอนโลกอย่างเนี้ย เราก็น้อมระลึกนึกถึงคำสอน ที่พระเจ้าทรงตรัสนะ เป็นพุทธโอวาทว่าสัพพปาปัสสะกรณัง เว้นจากทุจริต คือเว้นจากการประพฤติชั่วทางกาย เว้นจากการประพฤติชั่วทางวาจา เว้นจากการประพฤติชั่วทางใจ ข้อที่สองกุศลสูปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมก็คือหมายว่าประกอบสุจริตคือประพฤติชอบด้วยกาย ประพฤติชอบด้วยวาจาแล้วก็ทำความดีด้วยใจสจิตตปริโยทปนัง ทำจิตทำใจของเรา ให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจมีความโลภหมดจดจากความโลภ หมดจดจากความโกรธหมดจดจากความหลงอันเป็นที่มาของบาปเวรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ถ้าเราเอาพุทธโอวาทคือละชั่ว ทำดี ทำจิตของเราให้ผ่องใส มาประพฤติปฏิบัติแล้วอย่างนี้แม้จะมีอยู่ในเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไรก็ตาม เราก็สามารถประคับประคองจิตให้ตกลงที่ได้คิดที่ทางกลาง ทางกลางก็คือหมายว่าไม่ขึ้นมากเกินไปไม่ต่ำมากเกินไปแล้ว ความทุกข์ความเดือดร้อนของเราก็น่าจะมีน้อย มีเพียงเล็กน้อย นั่นในวันวิสาขบูชา ให้เราตั้งมั่นบำเพ็ญกุศลบารมี ทำบุญกุศลให้มากๆตามคำพุทธวาทคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอาตมาก็มีนะคาถา ดีมาฝาก ก็คือหมายความว่าโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังมาเบียดเบียนสัตว์โลกอยู่เนี่ย เขายังไม่ไป แต่สิ่งที่เขาเกรงใจนะเขาเกรงใจก็คือการกรวดน้ำนั่นเองนะการกรวดน้ำทำให้เขาเกรงใจทำให้เขาไม่กล้าอยากจะมาราวีกับคนกรวดน้ำให้ นั่นก็อาตมาก็จะสอนวิธีกรวดน้ำให้แก่ท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัตินำไปใช้วันละครั้งสองครั้งสืบต่อไปทุกท่านพึงตั้งใจว่าตาม ตั้งจิตให้มีพลัง ว่าตามบุญใด กุศลใด ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขออุทิศบุญนั้น กุศลนั้น ให้แก่โคโรนาไวรัส โควิด -19 และผู้พามา ได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว ให้ไปผุดไปเกิด ในที่อันควรของตน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ ขออนุโมทนาสาธุการแก่ท่านทั้งหลายท้ายสุดนี้ ขออำนาจพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ ในสังสารบารมีคุณความดีจงทุกสิ่งทุกประการ พึงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองพิบาลคณะท่านทั้งหลาย ปราศจากทุกโศกโรคภัยอายุยืนยาวนานวนะผ่องใสพละกำลังดีมีความสุขกายรับแต่ความสบายใจ มีเงินทองใช้ตามปรารถนา ให้มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้า ในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อ ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีศีลดี มีสมาธิดี มีปัญญาดีทุกขณะจิต ทุกขณะอารมณ์ดับทุกข์ได้ ดับทุกข์ได้ และแก้ปัญหาต่างๆก็ได้ง่ายๆในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อ ด้วยการจงทุกท่านทุกคนทุกตนนั้นด้วยเทอญ